กักอยู่บ้านไหมนี่
ไม่ได้ ไม่มีที่กัก
แล้วอีมันมันจะอยู่
มีอากาศยังไงเนี่ย
ไม่รู้อะขึ้นสองขีดแล้ววะ
นี่ อยู่ในโคราช อยู่ในห้อง
อยู่ห้องไอ้มันมันไปอยู่ไหนหรอ
ฮะ
อยู่ไอ้มันไม่อยู่ห้องอยู่ไหนหรอ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ทางช่องรุ่งอีกแล้ว ต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วย เชิญรับชมคลิปให้สนุกนะจ๊ะ รุ่งอีกแล้ว
สวัสดีครับก็ต้องกราบสวัสดีนะครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องรุ่งอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมีแผนเด็ดๆจะมาแกล้งพ่อแม่พี่น้องของพี่นะครับใช่หมอนแผนมึงใช่ไหมเราจะแกล้งว่าไงมันมาหนากล้องนี้มาหนากล้องนี้
อืม ก็อาจจะแกล้งว่า หมอนอะติดโควิดใช่ไหม
เออ
ว่า มันทำงานโรงงานไงมันมันมีความเสี่ยงแต่ความจริงก็แบบเออเขาป้องกันปลอดภัยนั่นแหละแต่ว่าอยากแกล้งเฉย เพื่อความสนุกความบันเทิงของน้อง
อ่า งี้เราจะแกล้งแกล้งใครก่อนมีตัวเลือกให้แม่แม่กับพี่พี่สาว
ๆพี่สาวก่อน
พี่สาว พี่สาวเราจะแกล้งแผนว่าไงดี หรือว่าเฮ้ยมันติดโควิดนะเขาพาไปกักตัวแล้วทีนี้กูอยู่คนเดียว
เออ เออ เออ
กูโทรศัพท์ไปหามึงไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์เขาฝากไว้กับป้อมยาม
เออ
อ่ะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวว่ารอดูเราเริ่มทักเลยนะฮะ
เอาให้เนียนๆนะสิ
เออเอาละครับลืมบอกนะครับผมก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมไปแผนการใหญ่ใจต้องนิ่งครับ
รุ่งอีกแล้ว
มามาคอยคุยกับกูด้วยตื่นเต้นที่ไหนสัส พิมพ์ไปแล้วใช่ไหม เฮ้ยอ่านแล้วอ่านแล้วเว้ย พิมพ์ว่าไงดี ว่าไงดี
กูมีอะไรจะบอกกูปรึกษาเรื่อง
กูปรึกษาหน่อยเออเปลี่ยนภาษาด้วย เฮ้ยตื่นเต้นจัดอะ บอกมันติดโควิด โควิด อ่ะมึงพิมพ์ดีกว่ากูไม่พิมพ์ละ
ยังไงอะไรเงี้ยเอ้ย
พี่ต้องทำไงทำไมล่ะเขาพามันไปเออเขาพาเขาพามึงไป เขาพามันไป
พามันไปโรงพยาบาล
ตรวจเออไม่ใช่พาไปตรวจพาไปกักตัว
โทรไปนะ
เออ เดี๋ยวโทรไปครับทุกคนไม่ต้องเปิดกล้องนะฮะเดี๋ยวโทรไปเลยดีกว่าครับ รอรับครับรอรับครับ ฮัลโหล
เออมึงอยู่ไหนล่ะ
อยู่ห้องดิ
อ่ะแล้วมันไปตอนไหน
กูติด กูติดต่อไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ย มันไปไม่รู้ไปตอนไหนแต่กูไปรับมันมันถามยามถามว่าอะไรวะ
อ่ะแล้ว
ยามถามว่าเนี่ยเอออะไรวะชื่อใช่อะไรแฟนอนัญญาไหมอะไรเนี่ยเขาฝากโทรศัพท์ไว้ไง
เออ
เออ
อ๋อ อ่ะแล้วพวกไอ้ตรงไอ้ตูนไม่รู้เนี่ย
ไอ้ตูนไหนวะ
ไอ้ตูนนะเว้ย
หือ
อ้าว
อยู่คนละลายไง กูยังงงอยู่นี่
อ้าวแล้วมันไปยังไง เออ ไผ่ไม่ไหนอืม
ใช่เหี้ยกูอยู่ของคนเดียวอีกหาย แม่งโคตรเซ็ง
ไม่ใช่กูหมายถึงว่าถ้างั้นลุงไงเขาต้องให้มันติดต่อมึงเรื่องหรอวะ
อืมเขาพาเป็นเป็นกลุ่มเลย
เนี่ย
เออเดี๋ยวรอดูสักพักนึงมันจะโทรมาไหม
ไม่ใช่แล้วก่อนไปนะมันไม่ได้โทรหามึงแน่
หือ ก็คือมันตรวจตรวจตอนเช้าน่ะมันเป็นเครื่อง
แล้วใครบอกมึงเอามันติด
ยามไอ้เหี้ย
เนี่ย แล้วเขาเอาไปยังไง
คือรถตู้ไว้วะตู้โรงงาน กูจะรู้ไหมล่ะ
ฮะ เนี่ย
แล้วกูติดไหมเนี่ยตกลงเนี่ยกูเนี่ยแค่นั้นเลย
เออ <laughs> มึงอะซื้อยาพารากินไว้ เชื่อแหละมันจะอยู่กับเองแค่สิบสี่วันในลูกแค่สอง
ติดโควิดมึงให้กูกินยาพาราเนี่ย
ใช่กินไปเลยสิบสี่ชั่วโมง เหมือนไอ้โบยอ่ะ
กินยาพาราเนี่ยติดโควิด ใช่เลยวะ
ไม่ใช่ถ้ากลัวน่ะ
เออ
แต่คงไม่ติดแล้วไอ้ลูก
ไม่ติดเลยอีมอนมันไปเลี้ยว
มันติดเลยนี่มันตรวจยังไงวะ
เออก็มันตรวจเครื่องอย่างพี่บอยตรวจใช่พี่บอยตรวจเป็นเครื่องที่เหมือนตรวจเยี่ยวไหม
ใช่
เออเออ
ไม่ของไอ้บอยน่ะคือติดเชื้อแต่มันเป็นกลุ่มสีเขียวมันไม่ใช่ว่าติด รุนแรงนะมึงเข้าใจไหม
อืม มันก็ต้องกักตัวคือเก่า
เออ ใช่มันก็ต้องกักตัวสิบสี่วัน มันอาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่า
เออ เออเออ
ไม่แล้วมันไปติดมาตั้งไหนกูงงอะไรของพวกมึงเนี่ย
นี่ก็โรงงานเหรอวะ กูยังไม่รู้เลย
เออ มึงก็คงไม่ติดหรอกขนาดอีจอมใกล้บอยบอยติด
เออวันนึงวันนึง มีคนโทรมาวันนึง
อีจอมยังไม่ติดเลย
มันโทรมาแล้ววะ
เออเออเออแล้วโทรมาเด้อ
เออ
เออเออ
รุ่งอีกแล้ว
ไอ้นะครับน้องๆครับก็ เชื่อนะไอ้เติ้ลเชื่อเนาะไอ้เติ้ลมันเชื่อเนาะพี่ผมก็เชื่อมาแล้วครับ ทีนี้มึงแกล้งเติ้ลเดี๋ยวกูแกล้งแม่เองเดี๋ยวแกล้งแม่ว่ากูติด นะครับเดี๋ยวพี่จะแกล้งแม่นะครับว่าพี่ติดนะครับอ่ะนะครับผมก็ต่อจากนี้นะครับจะเป็นการแกล้งแม่พี่นะครับว่าพี่เนี่ยติดโควิดนะครับตอนนี้เป็นตัวพี่เองเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะโทรบอกแม่พี่ว่าพี่เนี่ยซื้อเครื่องตรวจมาแล้วก็พี่ติดนะคอยดูปฏิกิริยาของแม่พี่นะครับว่า แกจะว่ายังไงนะฮะเดี๋ยวโทรศัพท์หายดู อ่ะครับเดี๋ยวพี่โทรไปแล้วนะครับโทรได้นานไหมปะ รับยากแท้ เฮ้ยทำไมไม่รับสักทีวะ
เออว่าไงหมอน
ฮัลโหลแม่นี่ลุงเด้อ
เออเออ
แม่แม่ว่างไหมนะ
ฮะ
แม่ว่างไหม
วางตอนไหนเนี่ย
ตอนนี้นะ
ทำไม
ว่างคุยไหม ลุงซื้อที่ตรวจโควิดมา ที่ที่นี่มัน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 ติดอ่ะ
เออ มันคิดยังไงล่ะ
ก็ติดดิตรวจก็ติดดิ
มึงไปตรวจตอนไหน
ตรวจก็ห้องเลยซื้อมาตรวจเองแย่จมูกแทงเองเลย
แล้วมึงเป็นยังไงล่ะ
ไม่มีอาการเลยลุงต้องทำไงตอนเนี้ยอีหมอนไม่ไม่ได้อยู่กับลุงแล้วตอนเนี้ย
ไปไหนล่ะ
ลุงหายไปอยู่ที่ห้องนึงก่อน
เออแล้วมึงอยู่ตรงไหนล่ะ
ลุงอยู่ในห้องตัวเองเลยเนี่ย
ฮะ
ลุงอยู่ในห้องตัวเองเนี่ยลุงต้องทำไงวะเนี่ยไปกักตัวไหมเนี่ย
แล้วไอ้มอนล่ะ
อีหมอนอยู่ในห้องเพื่อนมัน
มันรู้ไหมล่ะมึงติด
รู้ดิถ้าไม่รู้จะให้มันไปอยู่ห้องอื่นเนี่ย
ก็กลับมาบาท
ลุงต้องไปกักตัวกันไหน
ก็ผัด
กักตัวก็วัด
เออ
อะไรวะ นอนตะไคร่เลย กักอยู่บ้านไหมเนี่ย
ไม่ได้ ไม่มีที่กัก
เนี่ย
อืม
เฮ้ย อะไรมันมันจะอยู่
มันมีอาการยังไงไหมเนี่ย
ไม่รู้อะกินข้าวไม่
มันขึ้นยังไงที่มึงไปตรวจน่ะ
กินข้าวไม่อร่อย ขึ้นสองขีดแล้ววะ เอาเงียบทำไม
สองขีด
เออ
ที่นี่ ไอ้มึงอยู่ในโคราช ก็อยู่ในห้อง
อยู่ห้องไอ้หมอนมันไปอยู่ไหนหรอ
ฮะ
อยู่ไอ้หมอนไม่อยู่ห้องอยู่ไหนหรอ
อยู่ในห้องที่นี่ก็ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เมย์ที่ประสานหอ
ไม่อยากไปกักตัว
เขาไม่เคยเนาะ กักตัวเขาต้องมารักษาเขามาตรวจอีกก็รักษาอีก บ้า
ลุงรอเล่นไม่ติดหรอก
อุ้ยใบใหญ่
<laughs> แกล้งเล่น
ทำให้กู
ฮัลโหล
เออทำให้กูตกใจ
<laughs>
ไอ้บ้า
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
เออ
<laughs>
เบอร์ มึงก็บ้าหลาย กูก็ตัวสั่นมืดไอ้บ้าใหญ่
ตัวสั่นเลยเนี่ย
เออ
ถ่ายคลิปเฉยๆถ่ายคลิปแกล้งเฉย
เออเออเออ
ๆไปไปไป
เออ
โอเคครับทุกคน <laughs> เป็นไงกูเนียนไหม กูเนียนไหมฮะหมอน หมอน
เนียนมาก
เออ เฮียโคตรเนียนนะครับน้องๆครับทุกคนก็แม่พี่ก็เกือบประสานพี่เกือบได้กักตัวแล้วครับ <laughs> เกือบประสานก็ แม่พี่เกือบประสานกับหมอนะฮะว่าให้พี่ไปกักตัวแล้วเออพี่โห พี่ไม่อยากตอแหลอะไรมากนะทุกคนเออ โทรหาเฉลยก่อนโทรเฉลยก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกอย่าอย่าเพิ่งบอก
แต่
เออ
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 มันติดจริง
แน่ใครโทรมาบอกล่ะ
เออ หมออีมอนนะ
แน่แล้วมันอยู่โรงพยาบาลไหนที่นี่
เอออะไรวะเรียกว่าอะไรวะ หมอแพทย์นะ
แน่แล้วมันไปกับใคร
หลายคนก็เพื่อน โรงงานนะพาไป
มันติดในกลุ่มเพื่อนโรงงานใช่ไหม
เออเฮีย แล้วกูจะไม่ติดนะกูจะออกไปไหนได้ไอ้เฮียตกใจ กูจะออกไปไหนได้
เอาไงเลยเว้ย
ไอ้ชิบหาย
มึงก็กักตัวอยู่ห้องเดี๋ยวลุง
กูกักตัวแล้วกูจะไปไหนได้ล่ะมันก็ติดกูก็ต้องกัก
เออ
กูจะเอาอะไรกินล่ะทีเนี้ย
ใช่มึงก็ต้องอยู่กัน แต่กูเอาของไปส่งกูไปยื่นไว้หน้าของมึงไง
โอ้เกิดเกินเฮีย
<laughs> ไอ้บ้าเอ้ย
แม่งโทรบอกแม่ กูโทรบอก
แล้วแล้วมันยังไง
ฮะ มันก็ต้องกักตัวอยู่แถวนั้นเลย
แล้วมึงไม่คุยกับหมอล่ะ
กูคุยเร็ว
มึงไม่คุยกับหมอแล้วผมอ่ะ ไม่ไม่แล้วผมต้องตรวจไหมอะไรงี้
เอออันเนี้ยกูลืมคุย
เอาเอง
อืม แต่เมื่อกี้กูโทรบอกแม่
แล้วเบอร์หมอมึงมีไหมหรอ
ฮะ มี
แล้วมึงมีเบอร์หมอไหมล่ะ
มีก็ก็โทรมาอยู่
เออมึงก็โทรไปถามว่า ผมต้องการตรวจผมต้องไปตรวจกันไหน
เนี่ย อะไรวะ เหี้ยวิกฤตกูเลยทีนี้
แล้วแล้วมันติดมันติดกี่คน
สี่คน
หมอนน่ะ
สี่คน
ในกลุ่มมันน่ะเหรอ
เออ
แน่ แล้วทำไมเขาถึงไปตรวจของมันทีนี้
เขาตรวจอยู่เรียวไง
อ๋อในโรงงานแล้วตรวจอยู่แล้ว
เออกูโทรหาแม่มันแม่ร้องไห้เลยเหี้ย โคตรสงสารนะ
โทรหาใคร
แม่ไอ้หมอน
แม่มันน่ะ
อืม
อ๋อแล้วแกรู้ไหมแล้วมันติดกันไหนที่นี่
ฮะ รู้ว่าอะไรกะติโรงงาน
ฮะ แล้วแม่หมอนรู้ไหมล่ะว่ามันติดกันไหนอะ
ที่โรงงานเหรอ
โรงงานเพื่อนในโรงงานเออที่นี่โรงงานพวกมันจะไม่ต้องยุดในลุง
กูก็ไม่รู้นี่ก็รอเขาคือกัน
แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็ปิดข่าว
ปิดดิเออ
เนาะ
กูโทรบอกแม่เมื่อกี้เนี่ยกู
ที่นี่ก็ติดต่อไอ้หมอนไม่ได้เนี่ย
เออกูโทรบอกแม่เมื่อกี้ว่ากูติดโควิด
แม่ใคร
แม่กู
แล้วแม่ว่าไงล่ะ
<laughs>
ฮะ
อะไรแล้วกูขี้โมงเลยเนี่ย
ฮะ
โอ้ขี้โม่เล่น
ไอ้ควาย ไหนหม่อน กวนตีนไอ้เหี้ยกูโต๊ะกระจายหมด กูโต๊ะกระจายหมดไอ้นี่
กูถ่ายคลิปกูถ่ายคลิปไป
ไม่ โต๊ะใจหมดบ้าใหญ่
ไอ้ลุง ไอ้ลุงมันคิดเด้อ
แล้ววันอาทิตย์ที่มันมามันติดไหมเนี่ยวะ บ้าใหญ่
แม่ด่ามันเมื่อกี้นี่
ไอ้ลูกมันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไทย
ฮะ
อยู่นี่
นึกว่าซอยตกสีพี่ไปโทรหาไอ้ตูน
อยู่นี่
พี่เกือบโทรหาไอ้ตูนเลยตูนมันคุยเรื่องเบอร์กับพี่อยู่เมื่อกี้นี่มันโอนค่าเบอร์มาให้
ไอ้ลุงเด้อคนคิดด่ามัน
เอ้ยเกือบ ฮะ
ไอ้ลุงเด้อคนคิด
เกือบโทรหาแม่แล้วเนี่ยพี่รอฟังไอ้ลุงก่อนนะเนี่ย
แม่ก็โทรหาเมื่อกี้
มันโทรไปหาแม่แกล้งแม่แม่ด่ามันโลก
เนี่ย โต๊ะกระใจหมดพี่ว่าเอาทำไมเอาไปไม่บอกเลยเว้ยว่ะ
อะ แค่นี้แหละ
มึงเล่นเรื่องอื่นได้ลุงหักโต๊ะกระใจหมด
ตัวเองเอ้ยตัวเองแอคท่าหน่อยสิอุ้ย หล่ออ่ะอีดอก
ไอ้เหี้ยโอเคน้องๆครับก็เป็นทั้งหมดแผนพี่ๆสร้างมาแล้วก็สำเร็จไปรู้เรื่องนะฮะก็ทางบ้านแม่พี่ก็บอกว่าซันหมดเลย
พี่เติร์กกลัวใหญ่
<laughs> คนทางบ้านกลัวใหญ่เลยครับเฮ้ยสัส โอเคนะครับผมก็ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวรอคลิปต่อไปครับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ
โอเค
เออเดี๋ยวเรามีแกล้งกันเรื่อยๆนะครับ
บ๊ายบายจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนดิ